สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ One Fight Night 25 ที่ผ่านมานะครับ รายการเสาร์เช้า 5 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับ มีการตกตาชั่งไป 3 คู่ ซึ่งในรายการเสาร์เช้าเนี่ยถ้าเราติดตามกันตลอดเนี่ยนะครับ มันจะแบบตกตาชั่งกันเยอะ ตกตาชั่งกันบ่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นรายการศุกร์เย็นลุมพินีเนี่ยส่วนใหญ่จะตกก็มีแต่ผ่านก็เยอะ แต่ไอรายการเสาร์เช้าเนี่ยคือตกกันเยอะตกกันบ่อยนะครับ ครั้งที่ผ่านมามีตก 3 คู่ คู่แรกก้องธรณีกับทาเกียคาริลอฟนะครับ ผมทำวิเคราะห์ฟรีเลยอดดูนะครับ คู่ที่ 2 อายากะมิอุระกับจีฮินรัสซวน คู่ที่ 3 เอมี่เพอร์นี่กับเชียโคเฮนนะครับ ตอนแรกตก 3 คู่ ออกข่าวแล้ววันศุกร์เย็นว่าหายไป 3 คู่ แต่พอวันแข่งขันจริง เอมี่เพอร์นี่กับเชียโคเฮนได้รับเข้ามาบรรจุในการแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง ด้วยเหตุผลอะไร เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันวันนี้คุยกันเรื่องกติกาการชั่งน้ำหนักและวัดค่าน้ำนะครับ เราก็ไปเปิดเว็บไซต์ของ ONE Championship แล้วก็แปลกันนะครับ คือไอ้กฎเนี่ยเขาเพิ่งมีกฎวัดค่าน้ำและน้ำหนักใหม่ โดยเริ่มใช้ครั้งแรกเลยคือ One Fight Night 25 รายการเสาร์เช้าที่ผ่านมา 5 ตุลาคม 2567 แล้วศุกร์นี้ไม่มีมวยใช่ไหมครับ ศุกร์ที่ผ่านมาสิเพราะว่าผมอัดวันศุกร์นะครับ แล้วครั้งต่อไปเนี่ยวันลุมพินีครั้งต่อไปจะใช้กฎนี้เหมือนกัน แล้ว Fight Night ต่อไปเสาร์เช้าก็จะใช้กฎนี้เหมือนกันนะครับ เราคาดหวังได้ว่าจะมีการยกเลิกการแข่งขันเนี่ยอีกเยอะเลย เพราะว่ากฎอันนี้นี่อ่านดูแล้วโหดอยู่นะครับ โหดอยู่ แต่ว่ามันเป็นกฎใหม่ ทีนี้ไอ้ภาษาอังกฤษกฎเก่าเนี่ย ผมก็ไม่อยู่แล้ว มันไม่มีภาษาอังกฤษให้แปลแล้ว ผมก็เลยไปเอาเป็นเว็บภาษาไทยมาแทน เว็บภาษาไทยยังไม่ได้อัปเดตเป็นกฎใหม่ยังเป็นกฎเก่าอยู่นะครับ เราจะมาผสมกัน อย่าคาดหวัง 100% เราเอาแค่รวบๆหลวมๆให้เป็นคอนเซปต์ว่าอ๋อวันชั่งน้ำหนักกันประมาณนี้ เริ่มเลย เดี๋ยวเราคุยกันกฎเก่าแล้วก็กฎใหม่ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นกับก้องธรณี แล้วก็ทาเกีย อายากะมิอุระ จีฮินรัตซวน แล้วเชียโคเฮนกับเอมี่เพอร์นี่ เราจะลองมา apply ลองใช้กฎกติกาใหม่ดูว่ามันเป็นสไตล์ไหนนะครับ เริ่มจากกฎเก่าก่อนนะครับ ผมสรุปมาแล้ว ครั้งที่แล้วทำกติกามวยไทย MMA Kickboxing นะครับ แปลมาทุกคำพูด งง เราเน้นแบบหลวมๆแต่พอเข้าใจคอนเซปต์แล้วเป็นสรุปไปเลยดีกว่าเริ่มเลยนะครับข้อมูลบนเว็บภาษาไทยวงเล็บของเก่านะครับเขาก็จะอารัมภบทมาแล้วก็บอกว่าวันเนี่ยนะ เน้นความสำคัญในความปลอดภัยของนักกีฬา ต้องการให้นักกีฬาเนี่ยแข่งขันในน้ำหนักที่ปกติที่สุด จึงมีการวัดระดับน้ำ ในร่างกายรวมเข้าไปด้วยนะครับก็คือ ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้นักกีฬาเนี่ยใช้วิธี ลดน้ำหนักโดยการรีดน้ำออกนะครับอยากจะให้ นักกีฬาเนี่ยในรายการวันแข่งขันที่ระดับปกติมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ต่อมาก็ พอยที่สำคัญต่อมาก็บอกว่าเนี่ย สัปดาห์การแข่งขันนะพอนักกีฬาเข้ามาเก็บตัววันแรกปุ๊บ จะวัดน้ำหนักเลยว่า น้ำหนักเนี่ยอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่านั่นก็คือเหมือนกับว่ามีการ ตรวจสอบ ทุกวันว่า ถึงวันแข่งเนี่ยมันน่าจะทำน้ำหนักได้ไหมนะครับ แล้ววันชั่งน้ำหนักเนี่ยนะครับปุ๊บเขาก็บอกเลยว่าวันชั่งน้ำหนัก ต้องวัดระดับค่าน้ำจากปัสสาวะ ค่าเนี่ยต้องอ่านได้เท่ากับ หรือน้อยกว่า 1.250 จึงถือว่าผ่านค่าน้ำ เขาจะเอาปัสสาวะมาปุ๊บจิ้มเครื่องมือไปปุ๊บถ้าอ่านออกมา 1.0250 ผ่าน หรือว่า 1.0249 ลงมาผ่านหมดเท่ากับหรือน้อยกว่าผ่านค่าน้ำและผ่านค่าน้ำเสร็จอนุญาตให้ขึ้นตราชั่งได้ ต่อมายังเป็นของเก่าอยู่เขาก็บอกว่า ถ้านักกีฬาเนี่ย ไม่ผ่านค่าน้ำ และน้ำหนักในการชั่ง2ครั้งแรก นะครับ ในวันแข่งขันนักกีฬาต้องทดสอบ น้ำและน้ำหนักใหม่ ถ้าไม่ผ่านอีกจะยกเลิกการแข่งขันนะครับก็หมายความว่า ชั่งไปแล้วน้ำไม่ผ่านน้ำหนักไม่ผ่านลอง2ครั้งและไม่ผ่าน มาดูซิว่าวันแข่งขันผ่านไหมถ้ายังไม่ผ่านอีกก็ ยกเลิกการแข่งขันอันนี้ก็ฟังดูก็กำกวม เขียนดูแล้วก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ไม่เป็นไร เอาประมาณนี้ต่อไปเขาบอกว่า นักกีฬาเนี่ยต้องผ่านค่าน้ำ และน้ำหนักไม่เกิน 105% ของคู่ชก และคู่ชกเนี่ยต้องยินยอม ด้วยถึงจะตกลงแข่งขันกันได้นะครับคือตกลงน้ำหนักกันแล้วก็ จ่ายชดเชยค่าน้ำหนักกันก็คือ ค่าน้ำต้องผ่านและน้ำหนักเนี่ยนะสมมติคู่ชกชั่งมาแบบต่ำกว่าพิกัดก็คูณไปเลย 105% ห้ามเกินคู่ชก 105% ถึงจะ แล้วคู่ชกต้องยินยอมชกด้วยแล้วก็จ่ายเงินชดเชยกันด้วยก็แข่งขันได้ นะครับ ลงมาเสร็จปุ๊บเขาบอกเลยว่า หลังการแข่งขัน น้ำหนักของนักกีฬาเนี่ยต้องไม่เกิน 105% ของพิกัดที่ตกลงกัน นะครับ ถ้าเกินครั้งที่ 1 เตือน ครั้งที่ 2 ปรับ 25% จากรายได้รวมสมมุติ ได้โบนัสมาด้วยโอ้โหโบนัสหาย 25% เลย ใช่ไหมฮะโบนัสค่าตัวเอาเลย 25% หายหมด โดนปรับ ครั้งที่ 3 ปรับครึ่งหนึ่งเลยจากรายได้รวม แล้วก็จะไม่ให้ลงแข่งขันในพิกัดเดิมอีกจะถูกบังคับไปพิกัดสูงกว่า อันนี้คือ จากเว็บภาษาไทย ของเก่า นะครับผม และพอมา 5 ตุลาคมที่ผ่านมาเริ่มกฎใหม่เลยนะครับ เว็บภาษาไทยยังไม่อัปเดตแต่เว็บภาษาอังกฤษอัปเดตแล้วนะครับฟึบ พอเป็น กฎใหม่นะครับเขาจะบอกเลยว่าการชั่งน้ำหนักและวัดค่าน้ำจะดำเนินการ 24 ถึง 48 ชั่วโมงก่อนการแข่งขัน โดยเวลาที่แน่นอนจะกำหนดโดย คณะกรรมการจัดการแข่งขันอีกทีหนึ่งนะครับคือไอรายการ เสาร์เช้าเนี่ย จะชั่งน้ำหนักแบบพฤหัสกลางคืนแบบ 2 ทุ่ม ครั้งที่ผ่านมาประมาณ 2 ทุ่ม มีครั้งหนึ่งชั่งน้ำหนักกัน 5 ทุ่ม จำไม่ได้แล้วครั้งไหนแต่มีนะครับแล้วก็ไปแข่งกันเสาร์เช้า มันก็จะแบบ มันแปลกเนาะมันลดน้ำหนักกันตอน 5 ทุ่มอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบผมก็มั่วๆนะผมคิดว่ามันเลยตกตาชั่งกันเยอะมัน คือมัน ไอ้พวกรายการอีเวนต์พวกเนี้ยส่วนใหญ่จะแข่งกันแบบเป็นแบบตอนกลางคืนใช่ไหมครับแล้วพอมันนับถอยหลังเวลามาเนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นแบบชั่งกันตอนเช้า แล้วก็ นอน1คืนแล้วก็มาแข่งกันอีกวันหนึ่งตอนกลางคืนแต่ถ้าเป็นไอรายการเสาร์เช้าเนี่ยจะแบบได้นอน2คืน นะครับผม อ่ะ มาดูกันนะครับเขาก็บอกว่าการชั่งกฎใหม่นะกฎใหม่การชั่งน้ำหนักและวัดค่าน้ำเนี่ยมีเวลาทั้งหมด ให้ทำน้ำหนักได้3ชั่วโมง นะครับ แต่เป็นเวลาทางการแค่ ชั่วโมงเดียวเท่านั้นมี1ชั่วโมงที่เป็นทางการนะครับแล้วเราก็มาดู หมายความว่าอะไรหมายความว่า คุณต้องค่าน้ำผ่านและน้ำหนักผ่าน ในชั่วโมงแรก คุณจะได้ค่าตัวเต็ม คุณจะได้มีสิทธิ์ได้โบนัส และอันนี้ผมดอกจันไว้ไม่รู้ได้หรือเปล่าคือมีสิทธิ์ได้ไต่อันดับด้วยคือมันชกในพิกัดที่ตกลงกันไว้จริงๆไงเพราะฉะนั้นถ้าผลงานออกมาปุ๊บ ก็มีสิทธิ์ไต่อันดับไม่ใช่ catchweight ไม่ใช่ catchweight นะครับเขาเลยชั่วโมงที่1เนี่ยชั่วโมงแรกเนี่ยชั่วโมงทางการ ค่าน้ำผ่าน น้ำหนักผ่านโอเคจบนะครับชั่วโมงแรกเป็นอย่างนี้คือตามปกติ คือนักกีฬามาถึงถ้าคนที่พร้อมจริงๆคือมันขึ้นตาชั่งแล้วไปพักผ่อนขึ้นตาชั่งเสร็จปุ๊บ ในชั่วโมงแรก5นาทีแรกปุ๊บไปแล้วออกไปดื่มน้ำทานอาหารพักผ่อนใช่ไหมฮะ แต่ถ้าชั่วโมงแรกไม่ผ่านปุ๊บ มา ชั่วโมงที่2และชั่วโมงที่3อย่างแรกเลยนะครับโดนปรับเลย 20% เขาเขียนว่า 20% ไม่รู้ว่ารายได้รวมหรือเปล่าแต่ว่าผมคิดว่าก็คงรายได้รวม อย่างแรกเลยโดนปรับแล้ว ไม่เสร็จภายใน1ชั่วโมงแรก ชั่วโมงมาเสร็จภายในชั่วโมงที่2หรือ3เนี่ย โดนปรับละ 20% นะครับ ชั่วโมงที่2ที่3ถ้าค่าน้ำผ่าน น้ำหนักผ่านนะครับ 20% ที่ปรับ จะให้ฝ่ายตรงข้ามเป็นคนเลือกว่า จะไปบริจาคการกุศลที่องค์กรไหนนะครับก็คือ ไม่ได้เข้ากระเป๋าฝ่ายตรงข้ามนะ 20% คือโดนปรับปุ๊บแล้วเอาไปทำบุญนะครับ แล้วก็ยังมีสิทธิ์ได้โบนัสเพราะว่ายัง น่าจะได้โบนัสอยู่นะผมคิดว่านะครับเพราะว่า น้ำผ่านน้ำหนักผ่านอยู่ในเกณฑ์แล้วก็ได้สิทธิ์ไต่อันดับแต่แค่ว่าไม่เสร็จภายในชั่วโมงแรกอารมณ์ว่าเหมือนไม่มีวินัย ในการทำน้ำหนักเพราะฉะนั้นโดนปรับไปเลย ถ้ามีวินัยมันต้องเสร็จตั้งแต่ชั่วโมงแรก ประมาณนี้ตีความประมาณนี้ ต่อมา ถ้าจบ3ชั่วโมงไปแล้ว จบ3ชั่วโมงไปแล้ว ค่าน้ำไม่ผ่าน และน้ำหนักไม่ผ่าน แบ่งเป็น2เคสเคสที่ อนุญาตให้แข่งขันได้ และเคสที่ ยกเลิกการแข่งขันนะครับ3ชั่วโมงจบไปปุ๊บ ถ้าอยากแข่งขันได้ทำยังไงอย่างแรกเลยน้ำต้องผ่าน ค่าน้ำต้องผ่าน 2. น้ำหนักเนี่ยต้องไม่เกิน 105% ของคู่ต่อสู้ นะครับ 3. เราโดนปรับไปแล้วใช่ไหมเพราะว่าไม่ผ่านในชั่วโมงแรก 20% เราโดนปรับไปแล้ว พอโดนปรับไปแล้วปุ๊บ ไอ้นี้คือเคสของคนที่มันไม่เสร็จภายใน3ชั่วโมงใช่ไหมครับ 20% คราวนี้เข้ากระเป๋าคู่ต่อสู้แล้วไม่ต้องไปทำบุญแล้ว อันนี้คือเคสที่ อนุญาตให้แข่งขันได้นะครับ น้ำหนักมาเนี่ยห้ามเกิน 105% นี่ก็ถือว่า น้อยนะน้อยคือเหมือนกับว่าแบบไอช่องว่างที่เขามีให้อะว่าแบบเกินคู่ต่อสู้ได้อะน้อยมากถ้าคู่ต่อสู้135ปอนด์นะครับชั่งมา61กิโลอย่างเงี้ย แล้วเรา ทำน้ำหนักไม่ได้แต่ค่าน้ำผ่านเนี่ยคือชั่งห้ามเกิน 64.05 ถ้าชั่งเกิน 64.05 ปุ๊บ ยกเลิก ซ้อมฟรี อดแข่งนะครับเรามาดูเคสนี้คือเคสที่อนุญาตให้แข่งขันได้อีกเคสหนึ่งคือ ยกเลิกการแข่งขันคือไม่ให้แข่งคือ ไม่ส่งค่าน้ำ ค่าน้ำไม่ผ่าน นะครับ แล้วก็น้ำหนักเกิน 105% ของคู่ต่อสู้ คือ อดแข่งซ้อมฟรีไม่ได้ค่าตัว นะครับผมเป็นอย่างนี้ 5% น้อยมาก61กิโลถ้าชั่งมาเกิน 64.05 อดแข่ง65กิโลถ้าชั่งมาเกิน 68.25 อดแข่งนะครับ สรุปกฎใหม่เป็นยังไง กฎใหม่เนี่ยผมคิดว่าเขา เน้นความปลอดภัยของนักกีฬา ค่าน้ำเนี่ยคือ สำคัญลำดับแรก ค่าน้ำต้องผ่านเท่านั้นถึงจะแข่งขันได้ 2. เน้นความเท่าเทียมด้านน้ำหนัก ต้องไม่เกิน 105% ของคู่ต่อสู้ ถึงจะแข่งขันได้นะครับ น้ำต้องผ่านด้วยเน้นความปลอดภัยพี่ชาตรีจะบอกว่า รีดน้ำเยอะๆน้ำในสมองจะหายลงไปแล้วกว่าจะแอบซอร์บซึมน้ำผ่านมาได้เนี่ยมันมากกว่า24ชั่วโมง48ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีจะเห็นว่าแค่เย็บ เบาๆปึ้มแล้วล้มไปเลยอย่างเงี้ย คือน้ำในสมองไม่มีแล้วสมองมันสั่นสะเทือนนะครับ น้ำต้องผ่าน น้ำหนักต้องเท่าเทียมห้ามเกิน 5% ของคู่ต่อสู้ ถึงจะแข่งขันได้เน้นความเท่าเทียมว่าไม่ให้ใหญ่เกินไป นะครับ แล้วก็การยกเลิกการแข่งขันเนี่ยข้อ3เน้นให้นักกีฬาเนี่ยไม่ลดน้ำหนักเยอะเกินไป นักกีฬาเนี่ยต้องเน้นกว่าเดิม ช่วงที่แบบไม่มีการแข่งขันเนี่ยห้ามปล่อยน้ำหนักเกินไปเพราะว่าถ้าปล่อยน้ำหนักเกินไปแล้วชั่งมาเนี่ยเกิน 105% ของคู่ต่อสู้เนี่ยอดแข่งขันทันทีรายการไม่จ่ายค่าตัวให้ด้วยนะครับบางทีเราอาจจะเห็นว่าแบบ ตกลงพิกัดนี้ใช่ไหมฮะแล้ว ชั่งกันไม่ผ่านแล้วก็ไป catch weight กันด้วยน้ำหนักที่มันเยอะกว่าที่ตกลงกันไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังให้แข่งขันกันได้ ใช่ไหมครับตกลงกันสำเร็จแต่นี่คือกฎเขาเขียนไว้แล้วว่า เกิน 5% เกิน 105% ของพิกัดตกลงคุณไม่ต้องแข่ง คือเหมือนกับว่าคุณตกลงแข่งขันกันน้ำหนักนี้คุณต้องพยายามทำให้น้ำหนัก นี้ให้ได้ คิดว่าอย่างนี้นะครับผมอ่านก็ยังมีแบบ ข้อที่แบบสงสัยแต่หลวมๆเอาสนุกสนุกก็คือประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดู ก้องธรณีกับทาเกียเนี่ย คือยกเลิกการแข่งขันไปเลย ถ้ายกเลิกการแข่งขันก็แสดงว่ามันเข้าอันนี้คือ ค่าน้ำไม่ผ่าน ก็ห้ามแข่ง นะครับ น้ำหนักเกิน 105% ของคู่ต่อสู้หรือเกินพิกัดมา 105% ก็อดแข่งนะครับ อายากะมิอุระกับจีฮินรัตส่วน ก็คงจะเหมือนกัน แต่มีเคสหนึ่งที่ไม่เหมือนคือ เอมี่เพอร์นี่กับเชียโคเฮนอยู่ดีๆก็ได้กลับเข้ามาบรรจุในรายการใหม่ นะครับก็ต้องขอบคุณนิกแอตกิน นิกแอตกินอธิบายว่า เช้าวันแข่งขัน เชียโคเฮนค่าน้ำผ่าน นะครับน้ำผ่านได้แข่ง แล้วก็ แต่น้ำหนักเราไม่รู้เอ๊ะที่จริงน่าจะรู้ได้ถ้าไปเปิดในเว็บว่าตกลงแข่งขันกันเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวลองดูซิ ไปเช็คมาแล้วนะครับ เอมี่เพอร์นี่กับเชียโคเฮนเนี่ย น้ำหนักเนี่ยเขาชกกันที่ 119.25 ปอนด์นะครับ ซึ่ง 5% ของ 115 ปอนด์เนี่ยรุ่นที่เขาตกลงกันเนี่ยมันคือ 120.75 ก็แสดงว่าน้อยกว่า 120.75 อนุญาตให้แข่งขันต่อไปได้ นะครับเป็นอย่างนี้แสดงว่า ก้องธรณีและทาเกียอาจจะ น้ำผ่านแล้วแล้วน้ำหนักก็เกิน 135 ไป 5% เลย จีฮินรัตส่วน ก็คงจะเหมือนกัน นะครับ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น นักกีฬา วันลุมพินีต้องแล้วนะครับต้องระวังแล้วนะว่าน้ำหนักเนี่ยต้องพยายามให้ผ่านให้ได้ กฎใหม่มานี่เคี่ยวอยู่พอสมควรยกเลิกการแข่งขันเลยเพราะเน้นเรื่องความปลอดภัย นะครับโอกาสมาแล้ว ทำน้ำหนักไม่ได้อดได้โบนัสอดแข่ง เรื่องใหญ่นะครับและยิ่งเป็นนักกีฬาวันใหญ่นี่รายการเสาร์เช้านี่ยิ่งหนักเลยนะครับถ้าอดโบนัส 50,000 นี่ อดคุ้มนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ